ผมว่าว่ารถเขาไม่ได้ใช้งานมันไปซื้อเอาอยู่ในเฮือนว่าซั่น
นี่พี่น้องเอ้ย กลับมาเบิ่งรถ ตามหามานานรถเวฟนะเออ
เออเว็บ
รถเวฟ <laughs> มาซื้อรถเวฟใน
รุ่นแรกเลยล่ะ
เอฟ ซี ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่เตางอยพี่น้องอ่ะใกล้ๆก่อนฮอดเตางอยประมาณสักสามกิโลเนาะสองกิโลได้อยู่เนาะ
เออเก้าแล้วเนาะนี่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
เก้าแรกเนาะ
นี่ก็มีเล่มนะ เอฟ ซี
เก้าแรก
นะมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์รถเวฟนะฮะ
เก้าสอง
มีเล่มมีอะไรพร้อมนะครับ
เก้าเก้าที่สอง
อืม
อ่ะนี่นะก็โอเคละสวยดีนะพี่น้องก็ราคาก็
อืมพอได้ขี่เนาะ
โอเคพอได้ขี่เนาะ
ประหยัดน้ำมัน
คันนั้นมันคือยัน
เออรุ่นเก่าอะมันสิประหยัดน้ำมันเนาะ
ประหยัดรุ่นแรก
ยันมันเสียยันมันบ่เสียดอกเนาะ
บ่มีเสีย
คันเสียแล้วมันสิโทรหาเจ้าเลย
บ่เสียครับ
<laughs> ยันไปขี่มือเดียว
ของน้องสาวขี่อยู่ซุมื้อน้องสาว
เอออะ
น้องสาวขี่อยู่ซุมื้อคันว่าเสียมันบ่เสียแล้วครับคันว่าเสีย
บ่เสียง่ายดอกเนาะ
เสีย บ่เสียครับ
เวฟน่าจะทนอยู่
เครื่องทุนนี้ครับบ่มีเสียง่ายๆครับ
เออ
นอกจากน้ำมันเครื่องแห้งเด้อเครื่องเวฟครับได้มันก็บ่มีพัง
น้ำมันเครื่องอันเพิ่งเปลี่ยนแม่นบ่นี่น้ำมันเครื่องนี่
ผมน้ำมันเครื่องผมเพิ่งเปลี่ยนตอนเอามานะตอนมาผมก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เออ
เอามาจากเดือนแล้ว
นะเอามาได้หลายเดือนแล้วนะ
บ่แต่ก็เปลี่ยนอะไรเทื่อนึงบ่
อืม
ผมเปลี่ยนแล้วเอามาได้ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละผม
อืมนาทีฮอดเวลาเปลี่ยนเลยนะ
ตอนเอามาก็ยังทันได้เปลี่ยนผมเพิ่งเปลี่ยนวันเมื่อกี้นี่เปลี่ยนเดือนที่แล้วเนี่ยเปลี่ยน
อืม
มาต้นสิ้นเดือนเมื่อกี้เนี่ยผมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ๆเลย
แสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนเนาะ อืมอืมเออ
อืม
น้ำมันเครื่อง
มนูเออเปิดเบิ่งเพราะว่ามนูจะได้บ่ต้องเปลี่ยนน
น้ำมันเครื่องครับผมเพิ่งเปลี่
เลขไม่
ะ
ยนได้เปลี่ยนบางยังบ่พอเดือนนะเปลี่ยนบางสิ้นเดือนเมื่อกี้นี่แหละโอ้แน่นไปได้
ดูน้ำมันเครื่องซะหน่อย
อืมน้ำมันเครื่อง
อืม
มีอยู่เนาะ
นี่ผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่ผมไปทางพุ่นนะ
เออ อ่ะโอเคมีน้ำมันเครื่องนะก็พอ
เปลี่ยนใหม่ เครื่องยังเหนียว
พอใช้ได้เลย เอฟ ซี ราคาก็จะไม่สูงมากเกินไป
น้ำมันเครื่องยังเหนียวอยู่เลยติดเหนียวอยู่ครับน้ำมันเครื่องยังเหนียว
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเรื่องจ่ายเงินโอนใบเซ็นใบโอนลอยมาแล้วก็ผมก็ไปโอนที่ขนส่งนะครับอ่ะมาเอาให้มันจบๆซะพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นก็ขายโทรศัพท์ด้วยเนาะโอ้ขายดีจะบอกโทรศัพท์
ก็พอได้ขายพวกนี้
พอได้ขายมื้อนี้ได้จะเครื่องแล้ว
ซ่อม
ซ่อมบ่โอ้รับซ่อมด้วยบ่
ซ่อมครับซ่อมขายอะไรขายอย่างครับเครื่อง
โอ้ ขายอะไร
ครับเครื่อง
รับซ่อมอยู่บ่โน้ตโน้ตยี่สิบอ่ะ
ซ่อมหมดแล้วมั้ง
ซ่อมหมด
แต่มันต้องใช้เวลาได้
มันแพงมันต้องใช้เวลา
เออ
เวลา
เปลี่ยนหน้าจอใหม่เท่าใดโน้ตเช้านะ
ถามน้องสาวนะพันแล้วก็เปลี่ยน
ประมาณเท่าใด
ประมาณพันกว่าครับ
โน้ตยี่สิบเด้
ไป
โน้ตไหน
บอก
เออ
จักได้ผมก็บ่จักน้องสาวได้ครับผม
<laughs>
ผมก็บ่พูดเรื่องเขา
ถามน้องสาวเพิ่น
ครับน้องสาวเป็นคนนะ
โน้ตยี่สิบเพราะว่าเฉียดหมื่นนั่นแหละ
บอก น้องสาวกับหลานหลานคนหนึ่งไปเปิดอยู่นครพนมไปเปิดร้านอยู่
บ่ โอ้
ผมผมรู้จักน้องเขาผมไม่เคยเห็นมา
อันนี้ไปเฮ็ดงานบ่
เออ
นะแม่นครับผมทำงานอยู่โครงการหลวงเลยนะนี่
บ่
พักเที่ยง
เออเอา
พักเที่ยงบ่มื้อนี้
ครับพักเที่ยงผมก็ออกมา
กินแล้วบ่ข้าวน่ะ
ว่าผมกินน้ำอะไรก็ได้
<laughs> อ่ะโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวตกลงราคากันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวยกขึ้นนะพี่น้อง ยกไว้อยู่บนห้องสองคน
ต้องไหวแหละ บ่ไหว
ทุกคน
ผู้หนึ่งกะ ผู้หนึ่งก็ขึ้นข้างเทิงเลยเนาะ
ว่ายกขึ้นก่อนครับ
ยกขึ้นก่อนบ่พ่อ
นี่ ไปขึ้นเครื่องหมดนี่
เอาเอา
ขึ้นเครื่องเดี๋ยวผมจะยก
ไหวบ่
เออก็พยุงไว้เพิ่นก็สิพยุงไว้
ผมจะยกอันนี้มันมันเบาแล้วล่ะมัน
อืมเอาบัดนี้
ยก เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวยกอีก
เอาเลย เอาครับ เอา
อ่ะกัน
เอาโอเค ขวางเลยครับขวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนะ
ขวางเอาท้ายยก ท้ายค้างอย่างโอ้ เอาขวางไว้ ขวาง
อืม
ตั้ง
เอาขาตั้งตั้ง
ตั้งเนาะ
เอาขาตั้งอันนั้นก็ได้อืม
ตั้งนี่ละ
แล้วก็
ตั้งนี่ก็ได้ตั้งนี่ละแล้วก็มัดเลยละมัน
ผูกบัดนี้
เอาครับนี่ละ มัดเลยติดท้ายได้อยู่
น้ำมันเขาเติมน้ำมันอีกอย่างนี้พ่อ
เก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมด
อืม
โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมด
น้ำมันพอมีอยู่บ่ฮะ
นี่
บ่
น้ำมันยังหลายอยู่โอ้ขี่ได้เป็นร้อยกิโลประหยัดน้ำมันแต่ได้น้ำมันผมเติมแต่เฮิงนะ เติมได้ สองเดือน น้องเขาขี่สมมติน้องเขาขี่ ไป เข้าไปในเมืองขี่เข้าไปเอาโทรเอาโทรศัพท์เข้าไป ทางนี้ในเมืองขี่เข้าไปมาสมมตินะ
อืม มนูก็พอไว้ขี่ไปนั่นไปนี่นั่นละบ่มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่
มันมัน ท่านแม่นนั่นนั่นหัน มันไปแต่เฮิงแล้วเขาให้ผมมาไปส่งแต่เฮิงแล้วผมผมไปว่าใครอยากได้ก็มาเอา
อ๋อมีคนติดต่อมาอยู
ครับเขาให้เขาให้ผมเอาไปส่งให้
่อืม
ผมเอาไป อยากได้ก็มาเอา
ไปทางส่งเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปส่งนี่ผมจะได้กินกำไรนี่
<laughs> เพิ่นก็เว้าไปซะ
เอฟซีท่านไหนสนใจคันนี้เดี๋ยวผมไปส่งนะ
<laughs>
ในละแวกใกล้เคียงสกลนคร เติมอีกจากพันหนึ่งนี่ค่อยก็คุ้มแล้วนี่ เห็นปะ
โอ้ยเอาไว้ใช้หรอครับ รถมันหายากสภาพแบบนี้ฮะ
เนาะมันประหยัดน้ำมันเนาะ
มันหายากได้สภาพแบบนี้
เพิ่นก็เว้าไปซั่นล่ะ
ครับ
ก็ไว้
ครับ
เฮาก็อยากได้รถประหยัดน้ำมันเนาะเฮา ขี่ไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเฮาก็บ่อยากแบบว่าถ้ามัน
มัด มัดใส่ขึ้นมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งก็พอแล้ว มัดตึงตึงไว้ทางพุ่นก็พอตึงไว้ไม่ใส่ไปไม่ใส่ พอแล้วนี่นะครับ ต้องมันได้มันถึง
ตาเราต้องจอดร้านซ่อมรถให้เขานี่ล้อมันได้น่ะ
อยู่อยู่อยู่ทางบ้านบ่มีบ่ ยังบ่ได้ยกลงเนาะเดียวนะขี่ ขี่ให้เขา
<laughs> บ่บ่มีแถวบ้านหนูหนูก็สิไปลงในตัวอำเภอมนูนะอยู่นอกอำเภอได้พ่อค่ะ
ให้เขา เฮ็ดนั่นให้ใหม่ล่ะให้เขา เฮ็ดยางให้ใหม่นะที่ไปเขาเหยียบโอ้ยที่แม่มันเหยียบบ่แน่นหมอนั่นนะ
อืมใส่บ่เข้าล็อกมัน
มันเฮ็ดยางมันใส่บ่เข้าล็อกมัน ผมก็ท่มเห็นเอาผมเห็นตัวขี่มาผมใส่สายลงไปโอ้ยมันดง มันใส่บ่แน่นใส่ขอบมันบ่เข้าเนาะ
พอไปไปหาเห็ดนี่นะขี่แต่รถใหญ่ไปหาเห็ดเบิ่งรถก็บ่ได้มีเวลาล้างหยังเลยสกูตเตอร์ก็บ่ทันหมู่เฮ้ยขี่สกูตเตอร์ก็ได้
โอ้หมดวิ่งบัดนี้
นี่ อันนี้ผมได้ถือมานะ ซื้อใหม่มันพันกว่าไม่ได้ขอบ อันนี้ก็อันนี้ผมซื้อมาหกร้อย ซื้อใหม่พันกว่ามาได้
เฮาก็เปลี่ยนยางมาแล้วก็แล้วนะวะ
ขอบ ของวัยรุ่นวัยรุ่น นั่นเลยครับ ล็อกรอดไว้แล้วถอดถอดถอดกุญแจมันออกมาได้เผื่อมันแล่นไปมาเผื่อมันหลุดออก
อืมเฮาก็บ่ฮู้เนาะดึงกุญแจออกรถหั่น
กุญแจครับ กุญแจไม่ดอกดึงออกมาเก็บไปเลยกุญแจนะ
อืม เอาออกเลยเอาออกจากรถเลย
ถอดออกมาเก็บไว้รอดเผื่อมัน หลุดมา
เฮาก็บ่ฮู้หยังเฮาขี่รถเนาะ
แน่นเผื่อมันหลุดมันยังกุญแจมีดอกเดียวนั่นนะ ปั๊บเอา
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
อ่ะกุญแจได้แล้วใน เอฟ ซี ฮะ
จบคลิปแล้วก็สิจ่ายเงิน
โอเคต่อไปก็จ่ายเงินเนาะพี่น้อง โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ